สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Smile Rider Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบแสงให้ดูครับ ระหว่าง L หก X กับ Mini 20 วัตต์ครับ ว่าแสงออกมาจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ส่วนลิงก์รีวิวของแต่ละตัวเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะครับ เป็นรีวิวส่วนตัวเลย แต่อันนี้แค่มาเปรียบเทียบแสงอุปกรณ์ก็คงไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เราเริ่มจากไฟ Mini ยี่สิบ วัตต์ก่อนนะครับ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้ L หก X หกสิบ วัตต์นะครับ แสงค่อนข้างกระจายก็จะมีจุดตรงกลางเป็นกลมๆอยู่หน่อยนึงครับ เป็นจุดรวมแสงนอกนั้นก็จะกระจายตัวนี้ไม่เหมาะที่จะขี่ในเมืองครับ แต่สว่างมาก ถ้าหนึ่งคู่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ มี แอล อี ดี หก ดวงครับ สว่างจริงๆ อันนี้เป็นแสงสีขาวนะฮะ เดี๋ยวจะลองใส่กรอบให้ดูแสงสีเหลือง เห็นได้ว่าเมื่อกี้ผมกดต่ำแล้วก็ยังเห็นชุดของ พี่แก๊ปที่สะท้อนแสงขึ้นมา คือมันสว่างและมันกระจายมากๆจริงๆ อันนี้ผมจะทดลองเป็นไฟแค่หนึ่งโคมทั้งสองอันเลยนะฮะ ทั้งสองรุ่น ก็ถ้าใครเอาไปติดเป็นคู่มันจะสว่างกว่านี้แน่นอนครับ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ จะเป็นเหลือง อ่อนๆ แต่ก็ชัดอยู่นะครับ ไม่อ่อนมาก ในระยะร้อยเมตรได้ อันนี้ผมถ่ายจากจุดเดียวกับ Mini ห้าสิบ วัตต์และ Mini ยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแสงกระจายเต็มถนนเลยครับ แล้วก็แสงเข้มมาก อันนี้ขนาดดวงเดียวนะฮะ ที่ test ยี่สิบ วัตต์กับห้าสิบ วัตต์ก็ดวงเดียวเหมือนกัน ข้างเดียวพูดผิดครับ ไม่ใช่ดวงเดียว นี่ฮะ ถ้าใดสนถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ผมก็ล็อก ไอ โอ ไว้เท่ากันนะครับ ทีนี้แสงก็เปรียบเทียบดูเอาครับว่าชอบแบบไหนสำหรับสองตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่ไม่เหมือนกันนะครับ การใช้งานก็จะไม่เหมือนกันเช่นกัน ถ้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ ไลน์ SmilePTN สอง ครับ แอดมาได้เลยฮะ